สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแวร์มีตัวช่วยดีๆ ที่อยากจะมาแนะนำค่ะ แวร์ได้ลองทานเองมาแล้วจะหมดกล่องแล้วนะคะ แล้วมันดีมากๆ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อค่ะ กล่องนี้นะคะก็คือ S Rich Fiber Plus Mix Fruit ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ ที่มีทั้ง PREBIOTIC แล้วก็ FIBER นะคะ ที่มีคุณภาพแล้วก็ดีต่อการขับถ่ายนะคะ มารวมไว้อยู่ด้วยกันค่ะ และก็ยังมีสารสกัดนะคะ ที่จะมาช่วยบำรุงผิวของเราอีกด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่ามีกล่องเดียวได้ทั้งสุขภาพดีแล้วก็ผิวสวยคุ้มมากๆเลยนะคะ ด้วยสารสกัดของเขานะคะที่นำเข้ามาจากต่างประเทศค่ะ ที่จะช่วยปรับสมดุลลำไส้เพิ่มกากใยนะคะ ช่วยให้ลำไส้นะคะผลักดันของเสียและสิ่งตกค้างออกมาค่ะ และยังช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นนะคะ แล้วยังให้วิตามินบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงผิวพรรณอีกด้วย ครบจบในซองเดียวจริงๆเลยค่ะ รสชาติของเขานะคะมีความหอมอร่อยดื่มง่ายมากๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะทานแล้วไม่ปวดบิดค่ะ เพราะน้องเขาไม่มีสารอันตรายและก็ไม่ผสมยาถ่ายนะคะ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีสำหรับการดีท็อกซ์เลยนะคะ และสำหรับใครนะคะที่อยากดูแลสุขภาพและบำรุงผิวนะคะ แวะแนะนำกล่องนี้เลยค่ะ S D Fiber Plus Mix Food ค่ะ